สวัสดีค่ะเพื่อนๆเราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะเรามาทำอะไรกินแซ่บๆกันดีนะคะวันนี้เราก็มาทำแกงผักขี้เหล็กนะคะอาหารอีสานบ้านนาของเฮาเด้อจ้ะนี่ก็คือมียอดผักขี้เหล็กเฮาก็เอามาต้มก่อนนะคะนี่ๆๆเห็นบ่คะนี่ยอดผักขี้เหล็กนี่โอ้ยอ่อนตุ้ยๆนะคะนี่แล้วก็มีพริกเขียวแล้วก็ใบมะกรูดนะคะแล้วก็มีตะไคร้ซอยนะคะนี่อันนี้อ่าเบิ่งชัดๆก่อนพริกเขียวใบมะกรูดตะไคร้ซอยแล้วก็หมักแข้งนะคะหมักแข้งนี่หาซื้อได้ง่ายๆตามตลาดเด้อจ้ะแล้วก็พริกแห้งนะคะนี่พริกแห้งที่เฮาจะมาเฮ็ดแกงขี้เหล็กแล้วก็หอมกับกระเทียมเฮาก็เอามาหั่นฝอยนะคะอันนี้น้ำใบยะนางนี่ก็ซื้ออยู่ตลาดได้นะคะนี่เอามาเฮ็ดง่ายๆนะคะอันของแซ่บของเฮามันก็สิมีสมุนไพรหลายหลายเด้อจ้ะนี่อ่ะมีหยังแหน่นั่นตะไคร้ผักชีลาวต้นหอมก็คือผักอีตู่นะคะนี่มันเป็นตาแซ่บเนาะหอมล่ะขนาดเว้าก็กลิ่นขึ้นมาล่ะของที่ขาดบ่ได้มันก็คือหนังวัวต้มนะคะนี่โอ้ยต้มให้มันเปื่อยๆเด้อจ้ะนี่อ่าเฮาต้มเสร็จเฮาก็เอามาซอยเป็นชิ้นๆอีกเทื่อหนึ่งนะจ้ะเด้อเดี๋ยวเฮาก็เอาตะไคร้นะคะตะไคร้นะคะนี่มามาหาครกเร็วมาหาครกเอามาตำใส่ในครกก่อนเด้อจ้ะนี่ตำก่อนเลยโอ้บักสากบักใหญ่เลยเบิ่งดูตำโปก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 แล้วเฮาก็เอาบักพริกแห้งเด้อจ้ะตำพร้อมกับตะไคร้เด้อจ้ะนี่เอาวิธีการเฮ็ดอาหารอีสานของเฮาง่ายๆเด้อจ้ะนี่นี่เลยตะไคร้มันก็สิเฮ็ดให้มีกลิ่นหอมแล้วก็พริกมันก็สิเฮ็ดให้มันจี๊ดจ๊าดเผ็ดเด้อจ้ะเผ็ดมันก็สิแซ่บคันเพิ่มความเผ็ดลงไปเด้อมักหลายหนังวัวต้มมันเปื่อยๆเด้อจ้ะนี่หนังวัวนี่เห็นบ่เป็นตาแซ่บเด้อนี่คันเฮากินกับผักขี้เหล็กนี่เห็นบ่ผักขี้เหล็กก็อ่อนเป็นยอดอุ้ยเฮาต้มหลายๆน้ำมันก็จะบ่บ่ขมเด้อจ้ะบ่ค่อยขมนี่ล่ะผักขี้เหล็กของมันสูตรของมันเอ้าจดๆบักแข้งกระเทียมหอมน้ำใบย่านางแล้วก็นี่ก็พริกเขียวแล้วก็ใบมะกรูดเด้อจ้าเด้อนี่เฮาก็เอากระเทียมลงไปอีกเด้อจ้าบัดนี้บัดนี้ตำเออตำ ตำให้มันละเอียดจักหน่อยเด้อจ้ะ ท่านผู้ใดอยากสิใช้อิหยังแหน่ก็จดเด้อจ้ะ อันนี้ผักชีลาว ต้นหอมซอย แล้วก็ ผักอีตู่เด้อจ้ะนี่เด้อ มาจดไว้ ผู้ใดจะเอามาเฮ็ดกิน อยากกินก็ลองมาเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้ะ เบิ่งคลิปนี้จบก็เฮ็ดได้เลย บัดนี้เราตำตำตำไอ้นี่ลงไป เดี๋ยวเราก็ซอยหัวหอมเด้อจ้ะ หัวหอมเราซอย เราก็เอาหัวหอมมาตำลงไปเด้อจ้ะเด้อ มา หัวหอม แฮ่งใส่เครื่องหลายแฮ่งแซ่บเด้อจ้ะนี่ มีหยังแหน่เอ้า มีตะไคร้ มีพริกแห้ง มีกระเทียม แล้วก็มีหัวหอม พริกแห้งหัวหอมเด้อจ้ะเด้อ ตำให้มันละเอียดเข้ากัน แต่ว่าเราบ่ปั่นเด้อจ้ะ ถ้าเราตำปุ๊บนี่ อาหารทุกอย่างจะแซ่บเด้อจ้ะเด้อ สูตรลับของมันเด้อค่ะ อย่าลืมเด้อจ้ะ เอาข้าวเหนียวมาม่าก่อน เอามาแช่น้ำ พอเสร็จปุ๊บเราก็เอามาตำลงไปใน อ่า ที่เราตำเครื่องเมื่อกี้เด้อจ้ะ ข้าวเหนียวมา พอเราตำข้าวเหนียวสูตรลับของมันนี่ ถ้าเราใส่ข้าวเหนียวที่ว่าเราแช่น้ำปุ๊บ แกงผักขี้เหล็กของเรามันจะ เอ่อ เหนียวเหนียวข้นข้นแซ่บเด้อจ้ะเด้อ สูตรของมันเบิ่งเบิ่งเบิ่ง พอเบิ่งปุ๊บก็เอาไปเฮ็ดเลยเด้อจ้ะพี่น้อง พอเบื่อเห็นบ่จ้ะ นี่ล่ะสูตรลับของมันเพิ่มความอร่อย เครื่องเสร็จเด้อจ้ะ เราก็เอาบักเขือพวงตำผสมลงไปในที่เราตำเครื่องอีกจักหน่อยเด้อจ้ะ มันจะเฮ็ดให้แซ่บไปอีก เดี๋ยวนัว เอานี่ใส่อีกเด้อจ้ะนี่เด้อ มันสิเฮ็ดให้นัวกับหอมเด้อจ้ะ บัดนี้เราก็ตั้งหม้อเด้อจ้ะ เอาน้ำใบยะนางลงไป น้ำใบยะนางเด้อจ้ะ หาซื้อได้ที่เขา อ่า ปั่นเรียบร้อยก็มีขายเด้อจ้ะ มีสมุนไพรหลาย ผู้ใดกินก็โอ้โห นี่ล่ะ มันแซ่บกับน้ำอันนี้ล่ะ น้ำสูตรของอีสานบ้านเราเด้อจ้ะเนี่ย ไผเบิ่งคลิปปุ๊บสิบนาทีก็เฮ็ดได้เลยจ้ะ ไปซื้ออุปกรณ์มาที่ว่าถ่ายเบิ่งก็จัดการ เฮ็ดเลยจ้ะ ยะนางก็เตรียมแล้วเด้อจ้ะนี่ บัดนี้เราก็เอา ใบผักขี้เหล็กลงไปเลยนะจ้ะ เห็นบ่ อ่ะ ใบผักขี้เหล็ก ลงมาในหม้อเลยบัดนี้ เนี่ยจ้ะ มันก็สิเป็นแบบนี้ ผักขี้เหล็กเรา เราตำก็เสร็จแล้วก็ตักขึ้นเด้อจ้ะนี่ เห็นบ่ ของมัน นี่ล่ะ หอมอีหลี ได้แล้วเรียบร้อยละ หอมขึ้นมาได้หอมกลิ่นตะไคร้มาเลยจ้ะนี่ อ่า เดี๋ยวเราก็จะเอาไปลงหม้อ
อืม
เอาลงหม้อเลยเด้อจ้ะนี่ อ่า บัดนี้เราก็คน คน คนลงไป ให้มันเข้ากัน เอาหนังวัวไปต้มให้มันเปื่อยขึ้นมาแล้วเราก็เอามาหั่นซอยชิ้นพอประมาณเด้อจ้ะ อ่า เราก็มาหั่น อ่า ร้อนเด้อจ้ะ ร้อน ร้อน นี่ล่ะมันแซ่บกับหนังวัวมันใส่หลายๆเด้อจ้ะ ผู้ใดอยากกินแซ่บก็ใส่หนังวัวหลายๆ อืม พอหั่นมันก็เป็นตาแซ่บเห็นบ่น่ะ พอดีคำเขาว่าจั่งซั้น ง่ายบ่จ้ะ แค่พาเฮ็ดปุ๊บก็เฮ็ดได้เลยอาหารอีสาน ถ้าเราไปซื้อเขาเนี่ย เอ๊ะ เขาใส่หยังแหน่ เราก็เบิ่งในคลิปของช่อง Cherly เด้อจ้ะ ก็จะเห็นเลยว่าเขาใส่หยังให้มันแซ่บ เขามีสูตรนะ เขามีสูตร ผู้ลางคนบ่บอกกันง่ายเดะ อยู่ในนี้บ่มีความลับต่อกัน อ้าว บอกแต่ความแซ่บความนัวให้มันกินอร่อยเด้อจ้ะดิ เบิ่ง หั่นหนังวัวได้หลายตอนเดะเนี่ย บัดนี้เราก็มาเบิ่งหม้อแกงขี้เหล็กไว้ คนคนอย่าให้มันไหม้เด้อจ้ะนี่ ถ้าหนังวัวของเราแซ่บๆมาใส่ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยเราก็เอาใบมะกรูดกับพริกเขียวโรยลงมา เดี๋ยวเราก็เอามาลงหม้อเด้อจ้ะ เราก็เอามาลงหม้อตามมาค่ะ ตามเอาลงหม้อเลย โอ้ เห็นแค่หนังวัวก็เป็นตาแซ่บแล้วเบิ่งดูพี่น้อง อ่า ง่ายบ่ สิบนาทีเฮ็ดได้ล่ะ คนเด้อจ้ะนี่ โอ้ย แค่อาหารแบบนี้มันหากินยากอีหลีเดะ อ่า แก้ป่วยแก้ไข้ได้เด้อเนี่ย อ่า เบิ่ง อ่า เดี๋ยวเราก็ค่อยปรุงรสลงไปเด้อจ้ะ มีใส่อิหยังแหน่เบิ่งเด้อเด้อ เด้อให้จบ บ่โดนก็เฮ็ดกินได้ แต่เขามีสูตรนะคะนี่ อย่าลืมผู้ใดเบิ่งตั้งแต่ต้นถึงจบก็สิรู้สูตรลับของมัน อ่า เราก็ใส่คนอร์ลงไปเด้อ ก้อนหนึ่งให้มันนัว ใส่เดี๋ยวเราก็คนลงไป เดี๋ยวเราก็เอาปลาร้าลงไปเด้อจ้ะ ปลาร้า ปลาร้า ปลาร้าอีก เออ เดี๋ยวเราก็เพิ่มอีกว่ามักรสใดเราก็ค่อยใส่เพิ่มไปเด้อจ้ะนี่ เดี๋ยวเราก็คน ปลาร้าลงไป คนอร์ลงไปนี่ก็เริ่มจะนัวแล้วเด้อนี่ เราใส่ผงนัว ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะ แต่ว่าเราใส่เรามักกินแซ่บแซ่บเราก็ใส่เพิ่มไปเด้อจ้า บัดนี้ก็คน ค่อยๆคนเด้อจ้ะ ค่อยๆคน โอ้ ได้หลายอยู่เดะนี่ ได้หลายของแซ่บก็ญ้อนหนังวัวเด้อจ้ะนี่ เออ ของแซ่บของมันคือหนังวัว ต้มเปื่อยๆเด้อจ้ะนี่ ตอนของมันน่ะ ชัดบ่จ้ะนี่ น้ำของมัน โอ้ย เป็นตาแซ่บละให้ เดี๋ยวเราก็ใส่บักแข้งลงไปอีกเด้อจ้ะ บักแข้งโรยอีก บักแข้งโรยลงไป อ่า เขียวขจีมาแล้ว เขียวขจี อืม คนไว้ อย่าให้มันไหม้ เอาคราวนี้เราก็เปิดฝาเด้อจ้ะ เราจะใส่ผักเพิ่มลงไปอีก อ่า เอาต้นหอมโรยลงไปเด้อจ้ะ แล้วก็เอาอันผักชีลาวที่เราเตรียมไว้ลงไปเด้อจ้ะ โอ้ย เขียวชอุ่มเลย เขียวเลยปานสนามกอล์ฟ อ่า เดี๋ยวเราก็คนให้ผักยุบลงไปเด้อจ้ะเนี่ย เบิ่งเบิ่ง เบิ่งชัดๆ โอ้โฮ นี่พอเราใส่ข้าวเบื่อลงไปแล้วก็เอาอันบักแข้งน้อยลงไปนี่มันสิเฮ็ดให้แกงขี้เหล็กเรานัวเราแซ่บนี่เมื่อกี้เพิ่มน้ำปลากับอันไอ้ปลาร้าจักหน่อยเด้อมันจะได้เข้มข้นเอาสุดท้ายเราก็ใส่ผักอีตู่เด้อจ้ะผักอีตู่ ผักอีตู่เนี่ยมันจะเฮ็ดให้หอมนี่ล่ะอาหารอีสานของเราตบท้ายด้วยผักอีตู่ว่าซั้นเด้อ โอ้ย เอาตักโชว์แหน่จ้ะตักโชว์แหน่ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่ามันเป็นตาแซ่บส่ำใด ตักโชว์หนังวัวกับอัน อ่า หาหนังวัวแหน่ โอ้ พริกก็เป็นตาแซ่บเนาะ โอ้ โอ้โฮ อ้าว เบิ่งเบิ่งเบิ่งเสร็จก็เฮ็ดกินเลยเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมช่อง Family Cherly ตั้งแต่ต้นจนจบเด้อจ้า อ่า แล้วก็อย่ากดไลก์กดแชร์ กดติดตามช่อง Family Cherly เด้อจ้า ถึงเป็นชื่อฝรั่งก็เฮ็ดอาหารอีสานเด้อจ้า เป็นคนอีสานนะ ขอให้พี่น้องทุกคนมีความร่ำรวยเงินทอง ให้โชคให้ลาภเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจะหาอาหารใหม่ๆมาเฮ็ดอีกแซ่บๆจ้ะ สวัสดีจ้ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วเด้อจ้า แกงผักขี้เหล็กเบิ่งดู หนังงัวเป็นตาแซ่บบ่นี่ หนังงัวเห็นบ่ กับน้ำมันโอ้ ถ้วยหนึ่งก็อิ่มแล้วกินกับข้าวเหนียวเข้ากัน อืม นัว แซ่บขนาด มื้อนี้อยากกินก็เลย เฮ็ดแกงผักขี้เหล็กมื้อ มาเด้อมากินนำกันพี่น้อง เฮ็ดเสร็จเราก็กินตั่วเนาะ อืม อืม ฮ้อนๆ อืม แซ่บอีหลี ของโปรดเลย บ่ขมเลยแม่ บ่ขมเราเฮ็ดมื้อนี้บ่ขมบ่มีขมเลยเจ้านี่ ถูกใจหลายแหม แล้วก็ใส่หนังวัวหลายๆแซ่บอีหลี มามามากินนำกัน อืม อืม เอาเก้าอี้มา
เจ้านี่อร่อยก็
แซ่บอีหลีแม่
เจ้านี่แซ่บ
บ่มีคำว่าแบบขมบ่มีหยังเลยแบบ
อ่อน
อ่อนแล้วก็เป็นแบบเป็นใบๆเลยเนี่ย อืม เนี่ย
เอากินโลด
ผ่าน
ผ่านเนาะ
ผ่าน
นี่หนังวัวกิน
มันสิเหนียว
อืม
เหนียวเพราะว่าเราใส่ข้าวเบื่อนำแล้วก็ใส่บักแข้งตำลงไปผสม
นัว
แล้วก็ มี ไอ้เครื่องเคียงของเรามันก็มีกระเทียมเนาะ กระเทียมหอม
หอมพริก
ตะไคร้ พริกแห้ง พริกสด ใบมะกรูด ตำลงไปผสมกันลงไป เราเสร็จเราก็เอาข้าวเบื่อผสมตำลงไปอีก พอตำเสร็จเราก็เอาบักแข้งน้อยตำลงไปผสมอีก พอเสร็จเราก็ตักขึ้นมา หาใบอันผักขี้เหล็กให้ได้ก่อนเนาะ อันดับแรกผักขี้เหล็กแล้วก็น้ำใบย่านางเขียวๆเอามาปั่น หือ
เอาขี้เหล็กลงแล้วก็เครื่องลงไป
ที่มันแซ่บเพื่อแซ่บเหลือข้อยมักหลายแกงขี้เหล็กน่ะ มากินๆ มากินนำกันนี่ ทั้งนี้ทั้งนี้ อืม เพราะว่าเป็นผู้เฮ็ดเด้แม่ เพราะว่าสอนลูกเฮ็ดอาหารอีสาน อืม ต้องสวัสดีคุณแม่อืม
สวัสดีค่ะ
แม่ต้อยของเราอะ มากินกิน อันนี้
เด้อพี่น้อง
กิน
มากินนำกัน
กินแล้วก็
ข้าวเหนียว
มันหากินบ่ได้เพราะว่าเขา ร้านเขาแกงส่วนมากมันจะขมอะเนาะ
แบบโบราณโบราณ
อืม อันนี้ของเราเฮ็ดแบบ ปั้นน้ำปั้นหยังแบบบ่ต้องขม อืม ถูกใจข้อยหลาย
อร่อยเนาะแซ่บ
อืม
อืมหนังวัว
แซ่บอยู่
แซ่บอีหลี
อืม กำลังเป็นไข้พอดีก็เลยได้กินอาหารเสริมวิตามินร่างกายของเราเนาะ
อืมแซ่บหลายพี่น้องเอ้ย อืม อืม
อื้อฮือ
อืม
แซ่บ ขอบคุณหลายๆเด้อคุณแม่ที่เฮ็ดให้กิน <laughs> ให้ผู้ใดเบิ่งคลิปเราจั่งใดก็เฮ็ดแซ่บเนาะแม่เนาะ เพราะว่าหยัง
แก้ร้อนในพร้อม
อาหารอีสานนี่ <coughs> บ่ได้เฮ็ดง่ายเดะลางเทื่อ
ยากอยู่
เราใส่หยังล่ะ
เครื่องแกงเนี่ยต้องเอาลงผสมกับใบย่านางที่ยังไม่ร้อนแล้วก็
คือ
คนๆเดี๋ยวมันจะติดกัน
น้ำใบย่านางสำคัญเพราะว่าเราปั่น
อืม
กินหยังหยังก็แซ่บเพราะว่า
อืม
อาหารอีสานนี่มันกินแล้วบ่เบื่อเนาะ มันบ่เลี่ยนนะ
บ่เบื่อ
บ่เลี่ยน อืม เป็นก้อเป็นพันๆกันเลยอะ อืม ครับ ขอบคุณนะจ้าที่รับชมช่อง
อืม
Family Cherly กดไลก์กดแชร์กด
อืม
คอมเมนต์ผู้ใดอยากรู้เรื่องหยังก็คอมเมนต์เบิ่งเด้อจ้าเด้อ บ่มีหยังเราก็คุยกันได้เด้อ อืม หนังวัว
อยากให้พี่น้องมากินนำเราเนาะ
อืม
ของแซ่บๆจั่งซี้แหม คิดฮอด คิดฮอดพี่น้อง
มันถูกใจอีหลีอะรอบนี้
อืม
มันบ่ขมอะ
บ่ขมเจ้านี่เจ้าประจำแม่ตั่ว
ถูกใจ อือ
อืม
อืม
ถูกใจเพิ่นหลาย
อืม
<laughs> คุณเชอรี่ <laughs> ชอบมาก
ไปถูกใจหลาย อืม สมอยากอีหลีเนาะ อืม
โอ้ขอโทษแม่ ชอบอันนี้
อืม อืม ขอบคุณนะจ้า ที่รับชมช่อง ขอให้พี่น้องทุกคนมีความสุขความเจริญ แล้วก็มีความร่ำรวยเงินทองเด้อจ้า บ๊ายบาย